ครับ สวัสดีครับ พ้อกับผมคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับป๋องท่าพระครับ มื้อนี้สิมารีวิวบักพร้าวน้ำหอมที่เคยเฮ็ดไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้สภาพเดือนหนึ่งครับที่เราเห็นนี่ครับ นี่ได้เดือนหนึ่งแล้ว พอดีผมห่อแมสไว้ครับผม บ่แม่นย้านติดโควิดนะครับ ห่อไว้อยากให้ฮากเขาสดชื่นนะครับ แล้วสิแกะให้เบิ่งครับผม สิเป็นสภาพแบบใดครับผม เป็นมะพร้าวน้ำหอมน้อยๆ เฮ็ดไว้ตอนคลิปเป็นเดือนแล้วล่ะครับ ครับ ต้นนี้รู้สึกได้ไปกรีดนั่นไว้แล้วครับ เห็นบ่ครับ อันนี้ก็เป็นห้อยร่องรอยของปูนขาวนะครับ กันมันขึ้นราขึ้นหยังครับ ก็เป็นมือใหม่หัดทำนะครับผม เบิ่งในหลายคลิป ศึกษาไปนำครับผม ครับ ศึกษาจากหลายๆอาจารย์นะครับผม ครับ นี่ก็ตัดเลยครับ นี่ก็ย้านฮาก ย้านฮากมันเน่านะครับ นี่สภาพมันครับ ครับ นี่ฮากตัวนี้มันก็ปกติว่าสิใส่ถุงน้ำลงมานี่แหละครับ พอดีมันบ่มีก็เลยได้ปล่อยมันเลยตามเลยนะครับ ก็ลองเบิ่งครับผม ผู้ใดใจรักนะครับผม ครับ นี่ก็ทำย้อนใจรักนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาครับ นี่แหละครับ สภาพเดือนหนึ่งก็พอเบิ่งได้บ่ครับ นี่ มื้อเช้านี่ก็กรีดตรงนี้ไปครับ ตรง ครับผม ตรงนี้ กรีดไอ้กาบเยื่อที่น้ำตาลมันออกครับผม ครับ นี่มันนั่นนะครับ นี่ก็แต่งจักหน่อยครับผม ก็แต่งแล้วก็ห่อไว้คือเก่าครับผม แต่งเหลาไว้ครับผม เดี๋ยวเราแข็งแรงเรายังตัดออกครับ กาบพวกนี้ครับ นี่ก็คำจักหน่อยครับผม เที่ยก็มีแต่ยามเว็นเนาะครับเนาะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่ง กรีดกาบเหลาลงจักหน่อยครับ หัดเฮ็ดไปครับผม หัดเฮ็ดไป บ่ยากครับผม มีเวลาก็หัดเฮ็ดไปนี่แหละครับ ว่างเวลาใดก็เฮ็ดเวลานั้นล่ะครับ ครับ เฮ็ดได้ทุกคนครับ บักพร้าวไซครับผม ก็ศึกษาหลายๆอาจารย์เอาครับผม ครับ นี่ก็ผมก็ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์แล้วครับผม ครับ ครับ มันเราก็ดัดเอาครับ อันที่เห็นในนี่บ่เป็นหยังนะครับ ผมตัดไว้มันยาวครับผม มันยาวโพดครับ ได้ตัดยอดไปจักหน่อยครับ อันนี้ต่อไปมันก็เดี๋ยวออกคือเก่าครับผม เดี๋ยวให้น้องเขาสั้นก่อนครับผม นะครับ อันนี้ก็พอแล้วครับ ครับ แค่เอากาบมันออกซื่อครับผม ครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวจั่งห่อคืนครับ อีกสภาพต้นหนึ่งครับผม เฮ็ดพร้อมกันครับ นี่เฮ็ดพร้อมกันครับ ตัดออกได้เลยครับ ย้านติดโควิดบ่ ย้านติดโควิดเลยห่อไว้ <laughs> โอเคครับ นี่ก็ตัดไปเลยครับผม บ่อึดครับแมทเนาะ ครับ ครับ สภาพตัวนี้บ่ตรงมาเลยนะครับผมเห็นไหมสภาพเดือนหนึ่งครับผมจะเปิดนี่ครับเปิดพร้อมกันกับเฮานี่แหละครับ นะครับ ครับ เห็นไหมครับ บ่ตายเลยครับนี่ครับสภาพได้ครับสภาพมันได้ ครับ ผมก็บ่ทันได้เปิดจักเทื่อเห็นไหมครับนี่ก็สิได้กรีดเอาออกจักหน่อย ครับ ครับ ต้นน้อยๆครับผมมันสภาพได้ครับตัว ต้นน้อยอีหลี ครับ ทางนี้ทางนี้ มืดจักหน่อยครับผมบ่มีเวลาเฮ็ดครับผมก็เลยต้อง ใส่ยามคืนนี่ครับเปลี่ยนบรรยากาศไปเนี่ย ไว้เฮ็ดเล่นจั่งซี้ล่ะครับผม ไว้เฮ็ดจากเขาน้อยๆจั่งซี้ล่ะครับ เสียดายนะครับส่ำนี้พอแล้วครับผม พอแล้วแต่งน้อยหนึ่ง เบาๆครับระมัดระวัง เปิดจักหน่อยครับ ต้นใด กาบใดพอออกได้ก็ออกเลยครับผม ถ้าอย่างตายเขาก็เอาปูนขาวป้ายตรงนี้ไว้เลยก็ได้ครับ ครับ ครับก็ หาซื้อปูนขาวมาป้ายไว้ครับผมตรงนี้ครับ กันมันขึ้นราครับผมกันมดได้นำนะครับ ได้มันอ่อนๆครับทาไว้ครับผม นี่ นะครับตัวนี้ก็ พอส่ำนี้นะครับมันเหมือน ครับ แต่จังอัดดินเข้าไปนี่อีกครับผม นี่มันจะเปิดพร้อมกันนี่แหละครับ ตัวนี้นอนอยู่นะครับ อีกต้นนึงครับผมอีกต้นหนึ่ง ผ้าน้ำหอมเหมือนกันครับผมไม่น้อยๆเนี่ยครับ เป็นตาหัก ต้องเฮ็ดง่ายดอกนั่น นี่สภาพมัน ทำแผลหน่อยสิ เป็นไงครับตัวนี้โอ้ตัวนี้ก็งามอยู่ครับ เปิดพร้อมกันนี่แหละครับผมเปิดพร้อมกัน สภาพเป็นไงครับ น้อยน้อยๆนะครับนี่น้อยน้อยๆนี่ นะครับ เป็นไง นี่ครับ ว้ายไฟแช็กยังไงกว่าครับ ครับ ไฟแช็กใหญ่กว่านี่เดี๋ยว กรีดจักหน่อยบ่ เบิ่งก่อนครับ นี่มีอยู่น้อยหนึ่ง ช่วงเป็นกาบสีน้ำตาลมันนี่แหละครับ น้องก็ได้ เปิด ออกมา ง่ายๆครับผม ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่ มืดจักหน่อยครับผมอาศัยไฟแฟลชได้นะครับ เดี๋ยวสิรีวิวหลังจากเข้าเดือนที่2ให้เบิ่งเทื่อหนึ่งครับผมอันนี้ นี่ครบ1เดือนนะครับ เอาค่อยกรีดไปสิล่ะครับ นะครับพอใช้ได้บ่ครับ สามต้นสามพี่น้องครับผม นี่น้องสุดท้องหมู่ครับผม เดี๋ยวให้ยอดขึ้นมาจากสองยอดจั่งสิได้ แต่งหมู่นี้ออกนะครับผม ย้านเขาหักนะครับแต่ก็เอาออกได้เลยล่ะครับตัวนี้ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ ให้เขาได้ขึ้นยอดนี้ขึ้นมาสักก่อนเนาะครับย้านมันตายก่อน ครับ เอาที่นี้ก็จะได้ ห่อตัวนี้ขึ้นไว้คือเก่าครับผมเอา คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะก็ชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเนาะกับป๋องท่าพระครับผมครับสวัสดีครับ